สวัสดีครับ ปัญหาขยะส่วนใหญ่มาจากคนมักง่ายที่ทิ้งไม่เลือกที่นะครับ ซึ่งสร้างปัญหาตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นกลิ่น เชื้อโรค หรือแม้แต่ภาพที่ไม่น่าดู เช่นเหตุการณ์นี้ที่ชาวบ้านโครงการบ้านเอื้ออาทรบ้านเป็ด จังหวัดขอนแก่น ได้แจ้งขอความช่วยเหลือเข้ามาที่ร่วมด้วยช่วยกันของเรา จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันครับ ขยะจำนวนมากบริเวณหน้าโครงการบ้านเอื้ออาทรบ้านเป็ด ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่พักอาศัยในโครงการเป็นอย่างมาก โดยคุณปราณี เจริญธนสัจจะลูกบ้านได้แจ้ง
ครับคุณพี่ครับปัญหาขยะนี้เกิดขึ้นมานานหรือยังครับ
นานแล้วตั้งแต่
ประสานขอความช่วยเหลือผ่านศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจังหวัดขอนแก่น
สร้างหมู่บ้าน คนก็เอามาทิ้งแต่ก่อนนะเยอะกว่านี้เยอะมาก
อืม นะครับ
เหม็นทุกอย่างเหม็นเหม็นเอามาทิ้งหมดอ่ะในหมู่บ้านคนก็เอามาทิ้งแถวนี้หมด
ครับแล้วมีหน่วยงานไหนมาช่วยกันดูแลบ้างครับ
ก็มีประธานชุมชนในหมู่บ้านก็ช่วยกันดูแลว่ามันเหม็นมันอะไรคนในหมู่บ้านก็ร้องเรียนมันสกปรกมันอะไรเงี้ย
อืม
ประธานก็ประกาศในหมู่บ้านห้ามเอาขยะตรงนี้มาทิ้งตรงนี้นะอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือช่วยกันหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็
ขยะที่พบมีทั้งเศษวัสดุก่อสร้างและสิ่งปฏิกูลต่างๆ ส่งกลิ่นเหม็นตลอดเวลา ก่อนหน้านี้ได้ขอความร่วมมือออกประกาศห้ามทิ้งขยะ แต่ก็ยังมีการลักลอบทิ้งขยะอยู่เหมือนเดิม จึงอยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาไถกลบกองขยะและป่ารกร้าง พร้อมติดป้ายแจ้งเตือนให้ชัดเจน ทางศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจังหวัดขอนแก่น จึงแจ้งไปยังศูนย์ประสานงานกองสาธารณสุขเทศบาลตำบลบ้านเป็ด ซึ่งได้มีการรับเรื่องไว้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว มีเรื่องเดือดร้อนต้องการให้ประสานขอความช่วยเหลือแจ้งมาได้เลยนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันโทรสายด่วน 1677 หรือถ้าอยากติดตามข่าวสารร่วมด้วยช่วยกัน ก็ที่ Facebook ร่วมด้วยช่วยกัน เว็บไซต์ rd1677.com Twitter ร่วมด้วยช่วยกัน และแอปพลิเคชัน mRescue ร่วมด้วยช่วยกัน ดาวน์โหลดได้บนสมาร์ทโฟนทุกระบบครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ